AF เกมในคืนนี้ปิดฉากลงแล้วนะครับ แต่ปฏิบัติการล่าฝันยังคงดำเนินต่อไป ความสนุกสนานในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ร้านอิ่มสะดวก 7-Eleven หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่ 7-Eleven ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทสุขภาพดีมีให้ครบ บริษัทแมกโนเลีย Quality Development Corporation จำกัด คิดและสร้างเพื่อความยั่งยืนของมนุษย์ True Move H เครือข่าย 3G Plus ชีวิตอิสระชีวิต True Move H เครื่องแต่งกายในบ้านครับ Body Glove ครับ รองเท้า Crazy Step และ Apple Choice แต่งหน้าโดย BSC Cosmetology ทำผมโดยร้านชิคคลับ และขอขอบคุณ LED บนคอนเสิร์ตจาก Mellow Digital Innovation จำกัด ขอบคุณวงดนตรีที่ให้ความสนุกสนานในคืนนี้ครับ Mr. Music ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ควบคุมโดยคุณโอมชาตรีคงสุวรรณ Executive Music Director Mr. Music ครับ ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกๆ สาขานะครับ และขอบคุณ commentator คุณไก่ คุณติ๊ก และคุณแมวครับ
แล้วก็ภาวนาให้ปาฏิหาริย์ในคืนนี้มีจริงด้วยนะครับ เพราะว่าผลคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศอยู่ในมือผมแล้วครับ เหมือนเดิมนะครับคุณอาแผ่นแรกเป็นแผ่นที่มีผลของคะแนนคนที่น้อยที่สุด3คนด้วยกันครับ
ผู้ที่ มีหมายเลขดังต่อไปนี้3ท่าน ขอเชิญก้าวออกไปข้างหน้านะครับ นี่เป็นรายชื่อนักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุด3ท่าน V 10 Earth ครับ V 11 Sunny และ V 6K ครับ อย่างที่ผมเรียนว่าเราโชคดีวันนี้เรามีตุ๊กตาภูมิคุ้มกันซึ่งยังไม่ทราบว่าจะไปตกอยู่กับใครแต่ถ้าผู้ที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในคืนนี้เป็นคนที่อยู่ในทีมที่ชนะ หมายความว่าจะไม่มีใครออกจากบ้านในคืนนี้นะครับ แต่ถ้า ไปอยู่กับคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดและอยู่ในทีมที่แพ้ คนนั้นต้องออกจากการแข่งขัน สามท่านนี้ ใครอยู่ในทีม คิสครับ โอ้มีสองท่านเลยมีสองท่านเลยนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ
ขอให้โชคดีครับ
ทีมลิขิตฟ้ามีคนเดียวใช่ไหมครับ ผู้ที่มีคะแนนโหวต น้อยที่สุด ในคืนนี้ V6K ครับ
เท่ากับว่าในคืนนี้ตุ๊กตาภูมิคุ้มกันได้สำเร็จผลอีกแล้วนะครับ
นี่คือปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ก้าวให้เกินฝันนะครับ
ปาฏิหาริย์มีจริงครับสัปดาห์นี้ไม่มีใครออกนะครับ
และนี่คือบทเพลงสุดท้ายสำหรับ 8 นักล่าฝันที่ยังคงอยู่บนเวที True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ครับ ผมและน้องเปิดลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับ
สวัสดีครับ
จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะใครคว้า จะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ขอบคุณครับ ให้ดาว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปคุยคว้าเอามา ใจตัวฉัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ